เจอไหมแพร นะมันวิ่งแล้วมันซื้อ วางเลย วางเลยพี่ อย่าให้น้องกิน เจ้าเบิร์ดเจ้าเบิร์ด เจ้าเบิร์ดเจ้าเบิร์ด เอาออกเลย
มันติดเขาได้
อะไร
ที่กระป๋องเดียว
มึงมาซื้ออะไร
ที่กระป๋องเดียวติดเขาได้ผมไม่ได้มีบำบัดยาเยอะ
อ๋อ มาซื้อน้ำอัดลมเหรอ
เห็นปะผมไม่บำบัดยาเยอะผมกินไม่ได้
เออไปไปไป
เดี๋ยวไปคุยกัน
ยังไง
ไปลูกไปไป
ตรงนู้น เราจะคุยแล้วกัน
ไม่เข้าใจจริงๆพวกพี่
หนูมาซื้ออะไรอยากกินอะไรครับ
อยากเมาครับกินยาดองอะไรอย่างเงี้ย
อยากเมา
กินเบียร์
อยากเมาไปกินนู่นไปกินในนี่เดี๋ยวพาไปกิน ใบกระท่อม <laughs> ไปทุก
ขอเบียร์คืนด้วย
ไม่มีไม่มีไม่มีไปด้วยกัน
ไม่มีครับไป
น้ำ
ไม่มีครับ
เสียใจพี่จริงๆเลย
ไปกินที่โน่น
ไม่มีครับไม่ให้ครับ เอาเงินจากไหนมาซื้อ
อ้าวผมก็ไปยืมเพื่อนดิครับ
ยืมเพื่อน ไปเถอะไปเถอะ อยากเมา
เอาอันนี้ใครเถียงผมชนะ เอาเบียร์มากินกับผม
ไม่มีหรอก
อ่า
ทิ้งไปเลยพี่
ทิ้งเลยเนาะ
ทิ้งไปเลย
ทิ้งไปเลยทิ้งกับผม
ทิ้งเลย เอ้ยไม่เอาไม่เอาเบิร์ดไม่เอา
ผมกินแค่นี้ไม่พอ พี่จะตามมาทำไมเนี่ยตามมาแล้วเป็นแบบเนี้ยผมไม่น่าให้ตามมา
พี่เป็นห่วงเบิร์ดอ่ะ
เสียใจพี่จริงๆเลยไม่อยากคุยด้วย
ไปเลยวิ่งกลับบ้านเลยวิ่งกลับบ้านเลย
ขออะไรอ่ะ
อันนี้ก็ของแล้วเดี๋ยวมันเล่าว่าจะไปซื้ออีก
อ๋อเออ
มาถึงยังไงวะ
เดี๋ยวมันก็เล่าว่าจะไปซื้ออีกแล้วนะเห็นไหมมันซื้อแล้วนะ
แล้วมาถึงเมื่อกี้ขอเอ้ย
ซื้อแล้ว เอาวางไว้อย่างนั้นแหละให้เป็นหลักฐานเนี่ยว่าไปซื้ออะไรมาให้หมอปลาดูหน่อย
อ๋อ เดี๋ยวก็โดนเดี๋ยวโดนหมอด่า
ฮะ
เดี๋ยวน้องมันโดนหมอด่าเลย
โอ้โหถึงไม่ให้ดูว่าเรียนรู้อยู่ดิ
ดีนะน้องแพลวเห็นนะว่าวิ่งออกจากบ้านมาน้องแพลวเป็นห่วงก็เลย วิ่งมาดู ปรากฏว่าน้อง ไปซื้อของร้านค้า
ออนแถวแล้ว
หนึ่งกระป๋องหนึ่งกระป๋องหนึ่งกระป๋อง
งอนแล้ว
มันงอนแล้วมันงอนแล้วมันงอนแล้ว มันงอนแพรแล้ว มันงอนน้องแพรแล้ว
ไม่คุยแล้ววันหลัง
<laughs> วันหลังไม่คุยกับน้องแพรแล้ว
ไม่คุยกันหนูแล้ว
เออ กำลังซีกันเลย <laughs>
ตอนแรกพี่บอกเสียใจอะไรวะ ก็เลยว่างงเสียใจ
พี่มาพูดมา
ไม่ตอนแรกมันเดินมาเจอพี่แล้วมันบอกเสียใจนะเสียใจใช่ไหมพี่พี่ก็เสียใจเหรอวะ แล้วมันก็เดินมาเดินมาพี่ถามไปไหนไปซื้อข้าว พอซื้อข้าวแล้วพี่เอ้าในบ้านก็มีข้าวกิน
น้องป่วยนะครับน้องก็ตามอารมณ์ของเด็กๆนะก็อาจจะ อยากกินนั่นอยากกินนี่แต่ว่า บางทีอยากไปกินสิ่งที่ต้องห้ามอะไรเงี้ยเราก็ต้องเบรกเอาไว้นะครับ ผมไม่วิ่งนะผมเหนื่อย ไปไหนน้องไปไหนล่ะ เดินไปทางไหนเหรอ น้องกึบไปกระป๋องหนึ่งนะ วิ่งไม่ทันวิ่งไม่ทันจริง
เป็นไร
มันออกไปซื้อกระป๋องมากระป๋องหนึ่งอะเด ไปซื้อมากระป๋องหนึ่ง
ไอ้เบิร์ดอะ
ยึดไปแล้ว ดื้อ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 เดี๋ยวให้โอ้ย เดี๋ยวไปดูน้องหน่อยแล้วกันเนาะ น้องบอกว่าอยากกินยาดอง ยาดองไม่มีไม่ให้กิน น้องเลยออกไป วิ่งไปร้านค้า นักข่าวช่องอมรินทร์ตามไปทันก็เลย แย่งมาได้ ก็เลยแย่งมาได้นะ
ไอ้เบิร์ดหนีไปห้องน้ำแล้ว
ฮะ
หนีไปห้องน้ำแล้ว
หนีไปห้องน้ำเหรอ ตื่นเต้นทุกวัน มีอะไรให้ตื่นเต้นทุกวัน มันวิ่งไวมากเลยเบิร์ดอ่ะ
ไปไหนแล้วพี่
มันวิ่งไปห้องน้ำแล้ว
ไปห้องน้ำ
ห้องน้ำ
ห้องน้ำห้องน้ำไปดูไปดูไปดู มันได้ยาเส้นมาหรือเปล่า
ได้ก็เหรอ
ว่ามันได้ยาเส้นมาแน่เลย มันคงไม่ได้กระป๋องเดียวหรอก
วันนั้นผมดูพี่ติ๊กที่หาเนี่ย หาบุหรี่อ่ะโคตร
อ๋อ ห้องน้ำเร็วๆ ไปดูดิเบิร์ดอยู่เปล่าเร็วๆ หน่วยรบพิเศษผมคนนี้ไว้ใจได้
เอานะ
เดี๋ยวเอาไม้ใส่ไว้ที่แกได้แล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
อย่าไป
เฮ้ยเอกตรวจสอบตรวจสอบเร็ว
ยึดอย่าไปยึดไฟชักมันมี
หน่วยรบพิเศษ
เอาบุหรี่มาจากไหน
มันมีไอ้พวกไฟชักมันมีอยู่
ไม่ทำไมกินบุหรี่ลืมเลย
เพราะว่า ตรงสีไฟชักมันมีอยู่แล้วมันเผามันมีข่าวผู้หญิงราดน้ำมันเผาตัวเองมันคิดมากเกินไป
เฮ้ย ตรงโน้นด้วย
สีม่วงแหละใช่ แต่ไปซื้อสีม่วงเชื่อกู
เบื่อโลกกับพี่ไม่มีอะไรจะทำ
ไม่ใช่ ไปลองฉีดกูอ่ะเป็นความบ้า พอลองไปเอาไฟฟ้าพันแล้วมันสึกไม่ตายพอรู้กูไฟฟ้า
สอนเลยอบรม เข้าบ้านอบรมดิ
ว่า
อบรมเลยนั่งอบรมสอนน้อง
กูไปพันแต่ไปว่า
ไม่มีใครทำอะไรเบิร์
ไถปักมอกนะว่าสีชมพู
มอก กดป่ะกดแพ้ป่ะกดแพ้ป่ะ
หลัง
คืนดีกับแพ้ก่อน
ไม่ดีขนาดนั้น
ไอ้นี่มันเป็นแรงบ้าด่า
แล้วครบก่อน
แล้วครบก่อนเนาะไม่ครบไปแล้วเหรอ
ไม่ครบแล้ว
ไม่ครบแล้วเหรอทำไมคนนี้ทำไม
คนนี้ทำไม
ไม่ครบแล้ว
ทำไมไม่ครบแล้ว ผมไม่เข้าใจจริง
ๆจะทำยังไงดี
ไม่ได้แล้วอ่ะมีไปผล
เดี๋ยวปากเหม็น
กลัวปากเหม็นเยี่ยวผมไม่ได้ก็เหม็นฟัน
ไหนมีอะไรบ้างในกระเป๋ามีอะไรบ้าง ในกระเป๋ามีอะไร
ลงเพื่อน
ปากกาแท่งเดียว
มีปากกาแท่งเดียว จริงไหมเนี่ย
หมอเกตให้
เกตให้เอ้ย แล้วคนนี้ดีด้วยเปล่าคนนี้ดีด้วยเปล่า
ไม่มีหวังแล้ว
ก็เมื่อเช้ากินมีมือเดียว
อยู่เดียวแล้วกลัวอะไร
เดียว
กลัวอะไร เมื่อกี้บอกพี่ตั้มว่ากลัวอะไรเราไปทำอะไรไว้อะ
กลัวตายนะ
ฮะ
กลัวตาย
เราไปทำอะไรไว้อะ ถามว่าไปทำอะไรไว้ ไม่ทำ
หมดยังครับ
อยู่พรุ่งนี้ อยู่พรุ่งนี้วันนี้อารมณ์ไม่ดีไม่ขาย
อ๋อจบ แล้วแม่ค้าไม่ขายให้
เมื่อกี้อ่ะที่มาเบิร์ดอ่ะ มาแอบดูยาได้มาเยี่ยวตรงหน้าบ้านมันใช่ได้พี่ตั้ม
เหรอ
ตรงนั้นตรงนี้
นั่งเยี่ยวนั่นน่ะพี่สนเอก
ตรงนี้
เหรอ อ่ะสั่งอะไร
เต็นท์อ่ะกลางเต็นท์อ่ะ
อ๋อนอนตรงเต็นท์เหรอ วันนี้ไม่ตามหาแล้ว
ผมชอบไปนอนตรงนั้นแหละถ้าพี่ตั้มจะไปหาผมผมก็นอนอยู่ตรงนั้นแล้ว
แล้วทำไมไปนอนตรงนั้น
แล้วเวลาถ้าจะนอนจริงผมถึงจะขึ้นไปนอนบน
ไม่แล้วทำไมต้องไปนอน
ลบมือลบตีนข้างบนเลยกลัวเปียกมันเอาพวกลุงมาที่
เรามันหลอนไง จินตนาการ เหวอ ใครอยู่ข้างบน
ไอ้นี่นอนทั้งวันเลยไอ้เปียก เมื่อคืนมันเล่นโทรศัพท์กับเมียมั้ง
ใคร
ไอ้เปียก
อ๋อผัดพริกแกงน่ากินโอ้โห
โอ้ผัดพริกแกง พี่ตั้มอ่ะ คนละครึ่ง
คนละครึ่งแล้วด้วยไม่หมดเหรอ
ผมยังไม่หมดหรอก
โชว์ FC หน่อย
นี่
สุดยอดแบ่งมาหน่อยเดียวพอ อันนี้ไม่พี่นั่นแหละ เดี๋ยวเทไหมพี่หมด
พวกข้าวเยอะเดี๋ยวหมูน้อย
อะไรนะ เนี่ยเอาไปเลยเอาไปเลยย่ำหน่อยเดียวพอ เดี๋ยวจะบอกว่ากิน4จานนะกินแค่หน่อยเดียวเอง
2 จานครึ่ง
2จานครึ่ง สอง หรือ3จานครึ่งเอาดีๆ
2 จานครึ่ง
นับจานที่กี่ใบ
1 2 3 4 5 จานของ
5จาน
ผมประมาณ3 จานครึ่งพี่ตั้ม2 จานครึ่ง
กินก่อนเลยเดี๋ยวได้รอพี่ตั้มมั่งกินก่อนเลย ไอ้นั่นมันมาแอบแถวนี้เหรอ
ไม่ เบิร์ดอ่ะ มันเดินมากับไอ้ที่ว่ากระเทยที่ลูกน้องหมอเกตอันนี้เดินมาดูดยาพอดูดยาก็ มาแอบดูดอยู่ตรงนั้นเดินไปตรงนั้นพอนั่ง พี่สนแกก็เห็นเอ้ามึงนั่งเยี่ยวทำไมนั่นน่ะตรงนั้นน่ะเยี่ยวนั่งเยี่ยวรถต้นไม้หน้าบ้านนั่งคิดดู พี่สนบอกดูเดี๋ยวก่อนไอ้นี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวกระทืบเลยมันวิ่งอะมันรู้ว่าพี่ตั้งมันวิ่งเลยอะ
มากับใครอ่ะลูกน้องหมอเกต
เออกระเทยอะนะ ไอ้บาสมือมีดยังนั่งอยู่นี่บอกไม่น่าทำไปได้นะป้ามองหน้าบ้านมานั่งเยี่ยวบาสกับเมียมานั่งกินข้าวอยู่เนี่ย แล้วเช้าก็มีคนอ่ะเขาก็ยังนั่ง ทีแรกไม่รู้หรอกเห็นมันนั่งก็กล่าวว่านั่งดูดยาก็เรื่องของมันเพราะว่าเขาให้เขาอยู่แล้ว มาที่นี่ทีไรเห็นให้ดูดยาทุกครั้ง พี่สนแกเดินมาพอเดียวเอามึงมานั่งเยี่ยวทำไมห้องน้ำก็มี ห้องน้ำนี่ก็ไม่ได้หวง มาเยี่ยวรถต้นไม้หน้าบ้านแกโมโหสุดๆเลย มันวิ่งหนีเลยมันวิ่ง
พอไหมไบร์ท
พอครับ
เอาอีกไหม
อิ่มแล้วครับ
ไม่อิ่มก็ส่งกลับเถอะ